อยากถามค่ะว่าในกรณีของพรรคร่วมฝ่ายค้านที่มีการพูดคุยกันว่าจะโหวตคว่ำตัวพรก.นี้แน่นอนเนี่ยค่ะ คุณชัยธวัชคะ แต่ว่าคำถามแรกที่คนจะถามก็คือแล้วพรุ่งนี้สภาจะล่มไหม อันเนี้ยความมั่นใจมีมากน้อยแค่ไหนเหรอคะ
ก็ วันนี้แกนนำพรรคฝ่ายค้านก็ประชุมกันอีกครั้งนะครับเมื่อเช้านะครับก็ แน่นอนก็เห็นตรงกันว่าเราเห็นว่าการออกพรกนี้ไม่ชอบนะครับ ดังนั้นก็ท่าทีก็ไม่เปลี่ยนยังยืนยันที่จะโหวตคว่ำพรกฉบับนี้นะครับแล้วก็ได้กำชับให้ทุกพรรคนะครับ มารักษาองค์ประชุมไม่ให้ล่มนะครับ
ค่ะ
นะครับแต่ก็มีความกังวลอย่างปฏิเสธไม่ได้ว่าฝ่ายรัฐบาลจะเล่นเกมสภาล่มหรือไม่นะครับแต่ถ้าสภาล่มนะครับ
อืม ค่ะ
เราก็คิดว่าเป็นความรับผิดชอบของคณะรัฐมนตรีที่จะต้องเรียกประชุมวิสามัญ
อืม
นะครับเพื่อที่จะพิจารณาพรกฉบับนี้อยู่เพราะแม้ถึงสภาจะปิดสมัยไปแล้วนะครับในวันพรุ่งนี้แต่สสยังอยู่นะครับสสยังอยู่มีอายุอีกตั้งถึงเกือบหนึ่งเดือนนะครับเพราะแล้วก็ตามรัฐธรรมนูญเนี่ย
อืม ค่ะ
เป็นความรับผิดชอบของรัฐบาลที่จะต้องเมื่อออกพรกแล้วเนี่ยจะต้องเสนอให้สภาอนุมัติโดยเร็วนะดังนั้นต่อให้ล่มนะครับก็ไม่มีข้ออ้างที่จะ
อืม
บอกว่าบังคับใช้พรกไปเลย โดยที่ไม่เอาเข้าสภาชุดนี้อีกนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ มันมี พอ พอขอเป็นความรู้นะคะ มันมีอายุหรือเปล่าคะว่า พรก. ประกาศมาแล้วต้องส่งให้สภารีวิวภายในกี่วัน อย่างงี้เนี่ยค่ะ หรือว่าจริง ๆ แล้วเขาก็ตีเบลอไปได้
ก็โดยเร็วครับไม่ได้มีการกำหนดวันครับ
อืม อย่างงี้ก็หมายความว่ามันก็
แต่ประเด็นก็คือว่าถ้าเกิดถ้าเกิดพรุ่งนี้ล่มจริงๆนะครับ ก็ยังมีเวลาที่รัฐบาลเนี่ยอ้างไม่ได้ที่จะไม่เสนอให้กับสภาชุดนี้อนุมัติอีก สภาสสยังมีอายุนะครับยังมีตำแหน่งอยู่
อืม
เกือบหนึ่งเดือนหลังจากหลังจากวันพรุ่งนี้
อืม ค่ะ ค่ะ ได้คุยทิศทางอะไรกับพรรคร่วมฝั่งรัฐบาลบ้างไหมคะ?
เมื่อกี้เสียงมันมัน ไม่ชัดเลยครับ
ค่ะ โอเคค่ะ ได้ยินชัดไหมคะ?
ได้ยินชัดแล้วครับได้ครับ
ค่ะ โอเค ในเมื่อพรรคร่วมฝ่ายค้านเนี่ยก็ยืนยันว่าผนึกกำลังกันเนาะ อย่างแรกเลยก็จะเป็นองค์ประชุม แล้วอย่างที่ สอง เนี่ยก็จะโหวตคว่ำแน่นอน พรก. ชุดนี้ แต่ว่าได้คุยกับทางวิปรัฐบาลบ้างไหมคะว่า
ครับ
ข เขาจะมาเป็นองค์ประชุมหรือเปล่า
ยัง
หรือว่าเขาจะยังไงอะคะ?
เออไม่ได้มีการพูดคุยกันครับแต่ว่า เราก็ทราบมาว่าทางสสฝั่งรัฐบาลเองเนี่ยจำนวนหนึ่ง ก็อาจจะงดออกเสียงนะครับ
อืม
จำนวนหนึ่ง เบื้องต้นบอกว่าไม่เห็นด้วยกับการออกพรก
อืม
ฉบับนี้นะครับ
อืม
ดังนั้นประเด็นมันอยู่ที่ว่าเราก็บอกว่าดังนั้นเนี่ยสสฝั่งรัฐบาลเองเนี่ยนะครับไม่ควรจะช่วยอุ้มพลเอกประยุทธ์กับการผิดพลาดในการออกพรกในครั้งนี้ด้วยการทำให้องค์ประชุมล่ม นะครับหรือเอ่อ มีการยื่นศาลรัฐธรรมนูญนะครับวินิจฉัยก่อนที่จะมีการโหวตลงมติอันนี้อันหลังนี่เป็นเป็นข้อเป็นความคิดเห็นของพรรคก้าวไกลนะครับไม่ได้เป็นมติร่วมของพรรคร่วมฝ่ายค้าน
ค่ะ
นะครับ
อืม
เพราะว่าเราเราถือว่าเรื่องนี้เนี่ย เป็นความรับผิดชอบของพลเอกประยุทธ์โดยตรงทั้งในฐานะหัวหน้ารัฐบาล นะครับที่จะต้อง ปฏิบัติตามกฎหมายนะครับแล้วก็ทั้งในฐานะที่กำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ที่สำคัญที่จะทำให้เกิดการบังคับใช้ตามกฎหมายฉบับนี้นะครับ เราเห็นว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันฟังไม่ขึ้นนะครับเรามีระยะเวลาถึงหนึ่งร้อยยี่สิบวันก่อนที่กฎหมายจะบังคับใช้และก็อย่างที่เมื่อกี้ได้ได้รายงานข่าวไปแล้วนะครับว่า ในชั้นกรรมาธิการของสภาเนี่ยทางตัวแทนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองเนี่ยก็ยืนยันว่าปฏิบัติได้ทัน นะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยไม่มีเหตุผลอื่นใดเลยนอกจากพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่ได้มีเจตนานะครับหรือว่าไม่ได้ต้องการจะให้กฎหมายนี้เนี่ยบังคับใช้ได้จริง
อืม
นะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดสสพรรคร่วมรัฐบาลเองเนี่ยซึ่งร่วมกันโหวตกันทั้งหมดในสภานะครับ ว่าเราเห็นชอบกับกฎหมายฉบับนี้เนี่ยก็ควรจะมีความกล้าหาญ นะครับที่จะต้องมาโหวต ไม่เห็นชอบกับพรกฉบับนี้เพราะถ้าเกิดไม่มาโหวตทำให้สภาร่มเนี่ยก็ถือว่าเป็นไปเป็นการช่วยอุ้มพลเอกประยุทธ์ให้ไม่ต้องรับผิดชอบทางการเมืองใดๆต่อกรณีแบบนี้นะครับ
อืม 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 ค่ะ ๆ แล้ว เอ่อ ขอ ขอ ขออนุญาตทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ คุณชัยธวัชคะ แปลว่าเมื่อสักครู่นี้คุณชัยธวัชพูดถึงเรื่องการส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาก่อนที่จะมีการโหวตด้วยเนี่ย เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีอยู่ สาม ฉากทัศน์ด้วยกันถูกต้องไหมคะ ฉากทัศน์แรกก็คือมีการมารัฐสภาแล้วก็โหวตว่าผ่านหรือไม่ผ่านเนาะ เป็นองค์ประชุม ส่วนฉากทัศน์ที่สองก็คือไม่มีองค์ประชุม ก็คือสภาล่ม ก็ทำให้ไม่ได้โหวต ส่วนฉากทัศน์ที่สามก็คือ มีการยื่นไปให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาตัดหน้าก่อนโหวต อันนี้ อันนี้เป็นฉากทัศน์ด้วยไหมคะ
ใช่ครับเป็นฉากทัศน์หนึ่งด้วยครับซึ่งอันนี้ก็เป็นมีมุมมองที่หลากหลายนะครับก็ต้องต้องยอมรับกันตรงไปตรงมาว่ามีมุมมองที่หลากหลาย ว่าการยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการออกพรกนี้ชอบโดยรัฐธรรมนูญหรือไม่เนี่ยเป็นทางออกที่ดีหรือไม่ นะครับ
อืม
เพราะส่วนหนึ่งเนี่ยมีความคิดเห็นว่าถ้าเกิด มีแนวโน้มที่เสียงส่วนใหญ่ของสภาเนี่ยจะโหวตอนุมัติพรกฉบับนี้เนี่ยก็ควรจะไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญ นะครับขณะที่พรรคก้าวไกลเนี่ย
อืม
มีความเห็นแตกต่างกันไป นะครับ
ค่ะ
จากส่วนอื่นๆเพราะเราเห็นว่าการที่ไปยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเนี่ยไม่มีความจำเป็นและไม่มีประโยชน์นะครับหนึ่งไม่มีประโยชน์แน่ๆในแง่ของการที่
อืม
มันไม่ได้ทำให้พรกเนี่ยหยุดบังคับใช้นะครับถ้าเราไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยในวันพรุ่งนี้ก่อนที่จะมีการลงมติเนี่ย
ค่ะ
ผลที่มันเกิดขึ้น
อืม
ในทางกฎหมายก็คือว่าพรกนี้จะจะบังคับใช้ต่อไปเรื่อยๆจนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย ซึ่งก็น่าจะไปเป็นไปได้มากที่ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยหลังจากที่สสชุดนี้เนี่ยหมดสภาพไปแล้ว
ค่ะ
นะครับและก็
อืม
เราดูนะครับเป็นเป็นการยากมากที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ชุดนี้จะวินิจฉัยในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะและก็ไม่เป็นคุณต่อรัฐบาลเพราะว่าในหลายครั้งเนี่ยมีการยื่นนะครับตีความพรกแบบเนี้ยนะครับก็รัฐบาลก็รอดตลอด
ค่ะ
นะศาลรัฐธรรมนูญก็สแตมป์ให้ตลอดว่าการออกพรกเนี่ยชอบนะครับดังนั้นเนี่ยไม่น่าจะมีประโยชน์อันใด
อืม
นะครับนี้ยังไม่นับว่าเรื่องนี้มันชัดเจนมากว่าการออกพรกเนี่ยมีสมเหตุสมผลตามที่รัฐธรรมนูญเนี่ยให้ไว้หรือเปล่าก็มันชัดเจนมากเรื่องนี้สามารถวินิจฉัยกันได้โดยใช้มติของสภาผู้แทนราษฎรได้เลย
อืม อืม
นะครับ แล้วอันนี้เนี่ยในทางการเมืองนะครับการไปยื่นวินิจฉัยเนี่ยให้ก่อนที่จะมีโดยที่ทำให้ไม่เกิดการโหวตนี่นะครับ
ค่ะ
ก็ทำให้นายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้ารัฐบาลเนี่ย ไม่ต้องสุ่มเสี่ยงที่จะรับผิดชอบทางการเมือง หาก
อืม
พรกถูกคว่ำถูกไหมครับเพราะถ้าเกิดพรกถูกคว่ำเนี่ยแน่นอนแม้จะไม่มีการกำหนดไว้ชัดเจนในในรัฐธรรมนูญว่ารัฐบาลต้องรับผิดชอบยังไงแต่โดยประเพณีการปกครองในระบอบรัฐสภาแบบนี้ถ้ากฎหมายสำคัญแล้วก็พรกไม่ผ่านเนี่ย
ค่ะ
รัฐบาลจะต้องรับผิดชอบด้วยการลาออกหรือไม่ก็ต้องยุบสภาซึ่งตอนนี้เรากำลังจะยุบสภาอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ ถ้าพรกถูกคว่ำในวันพรุ่งนี้จริงๆเนี่ยเราควรจะต้องเรียกร้องความรับผิดชอบของพลเอกประยุทธ์ด้วยการลาออก
อืม
นะครับเพราะเราถือว่าไม่มีความชอบธรรมในการแม้กระทั่งจะเป็นรัฐบาลรักษาการหลังยุบสภาเสียด้วยซ้ำนึกออกไหมครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ย
อืมค่ะ
มันไม่มีประโยชน์ในทางกฎหมายและทำให้ในทางการเมืองเนี่ยฝ่ายที่จะได้ประโยชน์กลับกลายเป็นนายกรัฐมนตรี ที่จะต้องไม่ต้องรับผิดชอบใดๆกับผลการลงมติ
อืม
นะครับซึ่งมันมีแนวโน้มเหมือนกันที่สสรัฐบาลจำนวนหนึ่งเนี่ยจะไม่โหวตเห็นชอบให้ด้วย นะครับ
ค่ะ
ขณะเดียวกันสสฝั่งรัฐบาลนะครับที่ปากบอกว่า ไม่เห็นชอบกับการออกพรกนี้ถูกไหมครับเพราะตอนที่เราช่วยกันโหวตตามข้อเสนอของภาคประชาสังคมเนี่ย
ค่ะ
เราก็ โหวตในหลักการที่ถูกต้องทุกคนก็ไป
ค่ะ
เอาไปหาเสียงเอาไปโฆษณาใช่ไหมครับว่าเราทำตามข้อเรียกร้องกับประชาชนคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนแต่พอเกิดกรณีแบบเนี้ย
อืม
นะครับ ถ้าเราตัดตอนไม่ให้เกิดการโหวตมันหมายความว่าครับด้านหนึ่ง แสดงว่าสสรัฐบาลเนี่ยก็ไม่กล้าจะโหวต ยืนยันในหลักการที่ถูกต้องเพราะถ้าโหวต ก็จะยังไงครับถ้าโหวตคว่ำก็เกรงว่าจะกระทบกับ รัฐบาลถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่ถ้า ไม่โหวตคว่ำก็อธิบายกับประชาชนไม่ได้ ว่าทำไมวันนี้วันนั้นเขียนด้วยมือวันนี้ลบด้วยเท้าถูกไหมครับ
อืม ค่ะ
ดังนั้นเนี่ย
อืม
ทางก้าวไกลถึงเราถึงมีความเห็นว่าไม่เห็นชอบไม่เห็นด้วยนะครับนอกจากไม่เห็นชอบกับพรกแล้วยังไม่เห็นชอบว่าควรจะมีการยื่นศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเรื่องนี้ แล้วทำให้เกิดการโหวต เราคิดว่าการโหวตเนี่ยตรงไปกับตรงมากับประชาชนที่สุด
อืม
และเป็นการเรียกร้องความรับผิดชอบ
ค่ะ
ทางการเมือง ต่อนายกรัฐมนตรีในกรณีที่สสส่วนใหญ่ไม่เห็นชอบนะครับ
อืม ค่ะ ในกรณีที่ สสส่วนใหญ่ไม่เห็นชอบเนี่ย เมื่อสักครู่นี้คุณชัยธวัชบอกว่า เอ่อ อืม เป็นประเพณีว่ามันหมายความว่ารัฐบาลเนี่ยหมดความชอบธรรม เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาก็คือการลาออก แต่ว่าอันนี้คือมัน มันไม่ได้มีสภาพบังคับโดยตรงใช่ไหมคะ แต่ว่ามัน มันเป็นเรื่องทางจริยธรรมใช่ไหมคะ
ใช่ใช่มันเป็นมาตรฐานทางการเมือง นะครับในระบบรัฐสภาอยู่แล้ว
อืม ค่ะ ๆ คุณผู้ชมถามมาว่าโหวตไม่ผ่านหมายถึงรัฐบาลสิ้นสภาพเลยไหม อันนี้ก็คือ เอ่อ มัน มัน มันก็เป็นเรื่องของความชอบธรรมใช่ไหมคะ เอ่อ อีกคำถามหนึ่งค่ะ ก็คือในกรณีที่ถ้าเกิดว่าสภามันโดนยุบขึ้นมาเนี่ยค่ะ ก็อยากรู้เหมือนกันค่ะว่า เอ่อ มัน มันจะส่งผลต่อ มัน ความรับผิดชอบทางการเมืองยังไงเหรอคะ ฮัลโหลค่ะคุณชัยธวัช
เมื่อกี้เสียงมันหายไปนะครับโทษทีเอ่อเอ่อคือจริงๆเรื่องยุบสภา คือถ้าสำหรับพรรคก้าวไกลนะครับกรณีนี้ถ้าเกิดพรกถูกคว่ำในวันพรุ่งนี้เนี่ยผมคิดว่ามันเหมาะสมที่เราจะเรียกร้องความรับผิดชอบด้วยให้ด้วยการที่ให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยลาออก
อืม
นะครับเพราะยุบสภาเนี่ยมันต้องยุบอยู่แล้วนะครับ
อืม
ยุบอยู่แล้วไม่กี่วันก็ต้องยุบแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่ามัน แล้วถ้าเกิดว่ามัน ขออภัยค่ะ ไม่ใช่ยุบสภา แต่ว่าถ้าสภาล่มอะค่ะ สุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มีการที่จะ เรียก ประชุมสมัยวิสามัญเข้ามาอย่างงี้เนี่ยค่ะ มัน มัน มันจะมีกลไกอะไรที่จะสามารถเรียกร้องความรับผิดชอบจากใครได้ไหมคะ
ในกรณีสภาล่มใช่ไหมครับต้องขอโทษคุณพลอยจริงๆดูเหมือนสัญญาณมันจะไม่ค่อยดี
ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะช่วย
ถ้าถ้าสภาล่มก็อย่างที่เรียนตั้งแต่ต้นนะครับว่า
ๆ กัน
ต่อให้สภาล่มในวันพรุ่งนี้เนี่ยครม.ควรจะต้องรับผิดชอบนะครับเอาพรกฉบับนี้เข้าสู่สภาให้อนุมัติโดยด่วน
อืม
ซึ่งเรายังทำได้ด้วยการเปิดประชุมวิสามัญ
ค่ะ
นะครับพรุ่งนี้ล่มสัปดาห์หน้าก็นัดประชุมวิสามัญเพื่ออนุมัติพิจารณาได้อีกรอบหนึ่งครับ
อืม
จนกว่าจะยุบสภาจริงๆ
อืม โอเคค่ะ ตอนนี้ความเชื่อมั่นของทางพรรคก้าวไกล แล้วก็พรรคร่วมฝ่ายค้านในการที่จะยุติการประกาศใช้ พรก. นี้อยู่ตรงไหนเหรอคะ
เอ่อ ผมคิดว่า เราคงบอกไม่ได้ว่าเราจะเชื่อมั่นว่าพรกจะถูกคว่ำ แน่นอนนะครับแต่ว่าผมคิดว่ามันเป็นความรับผิดชอบของเราที่มีต่อสังคมมีต่อ การคุ้มครอง สิทธิในชีวิตร่างกายของประชาชนนะครับที่จะ ได้รับการปฏิบัติ อย่างสิ่งที่ควรจะเป็นตามพรบอุ้มหายที่เราช่วยกันออกนะครับดังนั้นเราก็พยายามอย่างเต็มที่ที่สุดเพื่อที่จะทำให้ ก็ไม่เกิดกระบวนการในการใช้อำนาจโดยมิชอบนะครับทำให้ผลักดันปกป้องกฎหมายที่มีประโยชน์กับประชาชนได้บังคับใช้จริงๆ นะครับ
อืม
ก็จะพยายามอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็อยากจะ พยายามจะเชิญชวนสสพรรคร่วมรัฐบาลนะครับจำนวนหนึ่งที่ไม่ได้เห็นชอบกับการออกพรกนี้ให้มา แสดงเจตจำนงที่ชัดเจนด้วยการมาร่วมกันโหวตคว่ำร่างพรกในวันพรุ่งนี้นะครับพรกในวันพรุ่งนี้นะครับ
อืม ค่ะ ๆ โอ้ ขออภัยค่ะ มีข้อมูลเพิ่มเติมขึ้นมา ขออีกคำถามหนึ่งนะคะ ค่ะ ก็ เอ่อ ล่าสุดค่ะ นายกบอกว่าคงจะไม่สามารถยุบสภาได้ คือนักข่าวก็ถามไปเนี่ยนะคะว่า ถ้าเกิดว่าตัว พรก. นี้ถูกคว่ำเนี่ย หมายความว่าจะยุบสภาหรือจะลาออกโดยทันทีไหม แล้วนายกก็บอกว่าคงจะไม่สามารถทำได้ เพราะต้องรอให้ กกต. เนี่ยประกาศแบ่งเขตเลือกตั้ง สี่ร้อย เขตทั่วประเทศออกมาก่อน ถ้าเกิดว่าจัดการยุบสภาหรือว่าลาออกโดยทันทีวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ ถ้า พรก. โดนคว่ำเนี่ย มันก็จะเกิดปัญหาในการจัดการการเลือกตั้งได้ ซึ่งฝ่ายรัฐบาลก็จะบอกว่ายังไงก็ยุบสภากลางเดือนมีนาคมอยู่แล้ว รออีกสักระยะหนึ่งได้ไหม อย่างนี้เนี่ยนะคะ ทางก้าวไกลจะตอบยังไงเหรอคะ?
ผมผมว่าคิดว่าสิ่งที่ ท่านนายกทำได้คือลาออกครับ
สำนักข่าว Today ข่าว ความรู้ ดู Today